สมมติเพื่อนบางคนขี้อิจฉาตลอดเวลาเราทำอะไรก็มองว่าเราไม่ดีไปหมดสังคมสภาพแวดล้อมเพื่อนพ่อแม่ครอบครัว อันนี้คือบุคคลที่เราอยู่ใกล้ชิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกคนที่คุณ ใช้ชีวิตใช้เวลาด้วยในแต่ละวันคุณใช้ชีวิตใช้เวลากับใครมากที่สุด คุณต้องพินิจพิจารณาว่าคนคนนั้นเนี่ย ส่งเสริมให้ชีวิตคุณพัฒนา ขึ้นหรือเปล่าหรือทำให้คุณดึงคุณให้ต่ำลง ดึงคุณให้ศักยภาพต้อยต่ำลง แบบนี้คุณควรห่าง แต่คุณบอกว่าเฮ้ยแต่ฉันมีมันแค่คนเดียวอะถ้าฉันไม่คบเขาฉันจะมีเพื่อนแล้วนะ คุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมใหม่ๆถ้าสังคมเดิมมันไม่เลิศ สังคมเดิมมันไม่ส่งเสริมเราไม่ทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าแล้วถ้าคนที่ไม่ส่งเสริมเราอ่ะเป็นพ่อแม่เราล่ะเป็นญาติพี่น้องเราที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เป็นผู้มีพระคุณของเราล่ะครูก็จะบอกแบบนี้ว่าใช้เวลากับเขาให้น้อยที่สุดตัวครูเองครูเคยมีคำถามแบบนี้เหมือนกัน เคยมีและหลายๆคนก็มี แล้วคำพูดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ KruBeam พูดเองมีคอร์สหนึ่งค่ะที่ KruBeam ไปเรียนมาแล้วแบบคำนี้มันโดนเป็นคอร์สเกี่ยวกับ influence ก็คือเกี่ยวกับการโน้มน้าวผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ พอพูดคำนี้มาเรารู้สึก ว่าใช่เรามีอำนาจในการเลือกที่จะใช้เวลากับเขาให้น้อยลง หลายๆคนอาจจะนิยามคนประเภทนี้ว่าเป็น toxic ใช้เวลาเขาน้อยลงค่ะถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณเป็นคนใกล้ชิดที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้แต่ ถ้าเป็นใครใครที่เราตัดได้เราตัดออกไปเลยตัดออกไปก่อนนะคะจนกว่าเราจะมีจิตที่เข้มแข็ง และเราก็รู้สึกว่าโอเค เราพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับคนแบบนี้ก็โอเคก็ค่อยเจอกันแบบนั้นนะคะ